กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ ครับ มาพบมาเจอกันครับ เช้านี้เป็นเช้าของวันที่ 28 ครับ มิถุนายน 2567 ครับ มาพบมาเจอกันเช้านี้นะครับ เป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางครับ กะคลิปนี้นะครับ ทางแอดวิไลจะมารีเทิร์นใหม่นะครับ เลขติดล่างของคุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับ มี FC คอมเมนต์มา แอดวิไลนะครับ ก็เลยมาเช็คเบิงคลิปนะครับ ติดล่างของคุณพ่อเซียนศรีเทพ ปรากฏว่าครับ เมื่อวานนี้ตอนแอดวิไลทำคลิปนะครับ ก็มีฟ้าฮ้อง เกิดฟ้าเกิดฝนนะครับ แล้วก็เกิดการผิดพลาดด้านเทคนิคนะครับ ดีนะครับที่ FC คอมเมนต์มาบอกอยู่ เพราะว่าทางแอดวิไลก็บ่คิดว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็เลยปล่อยคลิปไปเลยนะครับ เกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ ก็เลยจะมาทำคลิปแนวทางติดล่างนะครับ ของคุณพ่อเซียนศรีเทพให้ใหม่นะครับ บ่เป็นหยังครับ แอดวิไลขอกราบขอบบุญขอบคุณ FC ที่คอมเมนต์มาบอกนะครับ มันก็เกิดได้นะครับ ผิดพลาดทางเทคนิค บ่เป็นหยังนะครับ ถ้าเฮาทำงานนะครับ บ่ว่าจะอยู่ในจุดใด ถ้าบ่มีความผิดพลาด เฮาจะบ่รู้จุดบกพร่องของตัวเองนะครับ แอดวิไลน้อมรับนะครับ บ่เป็นหยัง ผิดเราก็แก้ใหม่ได้นะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณ FC อีกครั้งหนึ่งที่คอมเมนต์มาบอกนะครับ แนวทางติดล่างครับของคุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับ เดินดีครับ แนวทางติดล่างของคุณพ่อเซียนศรีเทพนี่ครับ เดินดี การันตีได้เลย มาให้เห็นทุกงวดนะครับ งวดที่ผ่านมาก็มานะครับ งวดนี้นะครับ แอดวิไลจะพาไปเบิ่งนะครับ ถือว่าเป็นการรีเทิร์นใหม่คลิปนี้นะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ทุกยอดไลค์ยอดแชร์ ทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์ดีๆ มาบอก เกิดข้อผิดพลาดนะครับ แอดวิไลก็น้อมรับนะครับ ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นบ่เป็นหยังนะครับ แอดวิไลบ่ว่าผิดเป็นครูนะครับ ถ้าเฮาบ่ผิด เฮาจะบ่รู้จุดบกพร่องในการทำงานนะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวทางแอดวิไลจะพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับ ชุดติดล่างของคุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับ รีเทิร์นคลิปใหม่คลิปนี้นะครับ ครับ มื้อนี้ทางแอดวิไลมีหลายสำนักนะครับ ที่จะมานำเสนอสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่กะรอติดตามกัน แล้วก็แนวทางครับ ชุด 3 ตัวบนของปู่ซุ่มเงียบนะครับ ปู่ซุ่มเงียบได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ครับมื้อนี้ เดี๋ยวทางแอดวิไลจะลงให้ชุด 3 ตัวบน แล้วก็มีซอง 100,000 สายคุณพ่อเซียนระยองนะครับ งวดนี้เพิ่นส่งมาให้แล้วครับว่าขอแก้ตัวนะครับ งวดที่ผ่านมาเด่นมา 4 นะครับ แนวทาง 6446 ปรากฏว่าไปแตกอยู่รางวัลที่ 2 นะครับ งวดนี้คุณพ่อเซียนระยองนะครับ ได้ส่งมาให้แล้วซอง 100,000 นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ทางแอดวิไลลงให้อีกนะครับ สำหรับซอง 100,000 คุณพ่อเซียนระยองว่าอยากให้ FC ทางช่องเฮาได้แก้มือกันนะครับ สำหรับซอง 100,000 เอาครับ เข้ามาเบิ่งมาชมนำกันนะครับ ตัวเลขแนวทางครับ ติดล่างนะครับของคุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับ เอามาเบิ่งมารีเทิร์นคลิปใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับ มาเบิ่งใหม่ เดี๋ยวทางแอดวิไลจะอธิบายให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันนะครับ เอาแบบสดๆ ทางแอดวิไลจะไม่เขียนตัวเลขแล้วนะครับ จะเอาสคริปต์เก่าที่เขียนเมื่อวานนี้ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันนะครับ นี่ครับ มารีเทิร์นคลิปนี้ใหม่ เพราะว่าเกิดปัญหาทางเทคนิคเมื่อวานนี้ที่ลงไปนะครับ มี FC คอมเมนต์มาบอกนะครับ บ่เป็นหยังครับ แอดวิไลรับได้นะครับ ความผิดพลาดนะครับ เราต้องยอมรับนะครับ บ่เป็นหยัง ครับ เฮามาเบิ่งนะครับ คุณพ่อย้อนหลังมาให้เบิ่งพร้อมนะครับ ทางแอดวิไลจะอธิบายนะครับ ก็คือเริ่มจากงวดวันที่ 16 เมษายน เอาสี่ห้างวดย้อนหลังไปนี่นะครับ 16 เมษายนครับ 2567 ก็คือได้มา 567 567 งวดนั้นปรากฏว่าแตก 79 นะครับ คือล่าง 79 ก็ปรากฏว่า 7 มานะครับ แล้วก็งวดวันที่ 2 หลังวันแรงงานนะครับ วันที่ 2 พฤษภาคม 2567 นะครับ ได้ 132 งวดนั้นแนวทางชุดล่างแตก 17 นะครับ ปรากฏว่า 1 มานะครับ 17 งวด 16 พฤษภาคมครับ 2567 นะครับ ได้มา 901 งวดนั้นนะครับ แนวทางแตก 60 นะครับ ปรากฏว่า 0 มานะครับ คุณพ่อคุณแม่เบิ่งทางแอดวิไลนะครับ ให้ดีนะครับ เอาสคริปต์นี้เลย ต่อมาครับ 1 มิถุนายนครับ 2567 ครับ นี่งวด 1 มิถุนายนนะครับ 2567 ได้มา 234 234 งวดนั้นแนวทางแตก 42 นะครับ ก็คืองวดถัดไปนั่นเองนะครับ 1 มิถุนายน แนวทางมาล่างก็คือ 42 งวดผ่านมาหมาดๆนะครับ ก็คือ 16 มิถุนายนครับ ผ่านมาหมาดๆนะครับ ของคุณพ่อมา 123 123 ปรากฏว่ามาสองตัวคือกันครับ งวดนี้นะครับ สองตัวติดเลยครับ ซ้อนกันเลย งวดวันที่ 1 มิถุนากับ 16 มิถุนานะครับ มาสองตัวซ้อนก็คือ งวดที่ผ่านมาครับ แนวทางชุดล่างแตก 31 ปรากฏว่า 1 กับมา 3 กับมาครับ นี่คือสถิติย้อนหลัง เอามาให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน คลิปนี้ถือว่ารีเทิร์นใหม่ ขอกราบขอบบุญขอบคุณ FC อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าผิดพลาดทางเทคนิคอีหลีนะครับ มื้อวานนี้ขออภัยนะครับ งวดนี้นะครับคือ 1 กรกฎาคมครับ 2567 นะครับ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันเลยนะครับ แล้วก็เขียนเลยนะครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม คืออีก 2-3 วันนี้เองนะครับ แนวทางครับงวดนี้นะครับ คุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับ ติดล่างได้มา 145 ทางแอดวิไลตีตารางรอแล้วนะครับ ว่าจะแตกตัวใด เข้ามารอลุ้นกัน นี่ครับ ย้อนหลังให้เบิ่งจากเมษา จากเมษาขึ้นมานะครับ ปรากฏว่ามาทุกงวดนะครับ มาทุกงวด ก็คืองวดที่ผ่านมาทางแอดวิไลก็ได้นำเสนอไปอยู่นะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่เข้ามาติดตามมาเบิ่งมาชมใหม่นะครับ FC ใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ คุณพ่อคุณแม่จะบ่พลาดข่าวสารแนวทางครับ เวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับ จะบ่พลาดข่าวสารแนวทางกัน เอาครับ คลิปนี้นะครับ ทางแอดวิไลรีเทิร์นให้ใหม่แล้วนะครับ ก็คือครับ งวดนี้ 1 กรกฎาคม คุณพ่อคุณแม่เขียนไว้เลยก็ได้ครับ 1 กรกฎาคม 2567 ติดล่างได้มาที่ 145 145 มาให้เห็นแน่นอนนะครับ อย่างน้อยหนึ่งตัว นี่ครับ มาสองตัวงวด สองตัวติดนี่ คือสองงวดเลยนะครับ เริ่มจากงวด 42 นะครับ มา 2 มา 4 งวดที่ผ่านมานะครับ แนวทางชุดล่างแตก 31 ปรากฏว่า 3 มา 1 มา เฮามารอลุ้นกันว่างวดนี้นะครับ ระหว่าง 145 จะมาจักตัว เฮามารอลุ้นกัน ขอกราบขอบบุญขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์ทุกคอมเมนต์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่คอยเป็นกำลังแรงใจให้ทางแอดวิไลครับ มื้อนี้ติดตามทางแอดวิไลมีหลายคลิปมาฝากมาต้อนกัน ซอง 100,000 ของคุณพ่อเซียนระยองด้วยนะครับ แล้วก็ชุด 3 ตัว เต็งโต๊ดของปู่ซุ่มเงียบ ติดตามกันไป เดี๋ยวทางแอดวิไลจะลงให้ เอาครับ คลิปนี้จากลากันไปครับ ให้ FC คุณพ่อคุณแม่โชคๆ หมานๆ ร่ำรวยกัน กับแนวทางตัวเลขนะครับ ติดล่างของคุณพ่อเซียนศรีเทพ เมืองเพชรบูรณ์ 1 กรกฎาคม ให้ได้เฮกันครับ ซื้ออะไรก็ได้นะครับ FC มักตัวใดอยู่นี่นะครับ ก็มัก 1 เอา 1 ใส่ มัก 4 เอา 4 ใส่ มัก 5 เอา 5 ใส่ บ่แน่บ่นอนอาจจะมาสองตัว คือสองงวดที่ผ่านมาก็ได้นะครับ 42 มาสองตัว 31 มาสองตัว งวดนี้ 145 มาลอกกันว่าจะมาจักตัวติดล่าง ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ